อ่ะจริงๆเรื่องสวผมมาโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับองค์กรอิสระแล้วตอนนี้ ไอ้ที่เขาเถียงกันอยู่อันนี้ก็ว่ากันไป กับประเด็นเรื่องคุณณัฐพรอ้างว่ามีสอเสือสองตัว เป็นนายพลคนหนึ่ง
นายพลสอเสือ
แล้วนายสอเสืออีกคนหนึ่ง
ที่เป็นเอกชน
ยังไม่รู้เลยว่าใครเนี่ย อ้างว่าทำให้กระบวนการมันไปไม่ถึงไหนกับการตรวจสอบทำเรื่องการ เลือกสวให้มันถูกต้องตามกฎหมาย คุณณัฐพร อ้างว่าอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะเปิดเร็วๆนี้ค่ะ
สอเสือสองคนเป็นใครล่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือคุณ อาจารย์นันทนันทนานันทโอโรภาสสวพันใหม่ ที่แถลงว่าไม่ง่ายเลย กับการที่จะไปยื่นถึงประธานวุฒิสภา แค่ดูข้อกฎหมายเพราะว่าจะยื่นยังไง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บางอย่างเนี่ยน้อง คือมันยากนะ อากรณีให้หยุดขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็ขอได้อะ แต่มันจะไปขอแบบเนื่องจากศาลมูลคำวินิจฉัยว่าให้รัฐมนตรียุติธรรมหยุดเฉพาะกรณี ดี เอส ไอ มันจะไปบอกกันได้ไหม เพราะจุดประสงค์ต้องการให้สวที่ทำหน้าที่อยู่แต่ถูกตรวจสอบกันมากมายเนี่ย ให้หยุดเฉพาะกรณี เห็นชอบองค์กรอิสระ
ค่ะ
ตรวจสอบประวัติองค์กรอิสระ
ค่ะ
ให้หยุดเฉพาะตรงนี้แต่เรื่องกฎหมายและหน้าที่อื่นให้เดินหน้าต่อ แต่จะไปขอยังไงก็ต้องไปดูข้อกฎหมายข้อที่หนึ่งยากละ ข้อที่สองชื่อแค่ยี่สิบคนเพราะรัฐธรรมนูญต้องการแค่หนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกสวมีสองร้อย ต้องการยี่สิบ ตอนนี้ยังได้แค่สิบเลย
ยังไม่ถึง
ในทำนองว่ามีอาจจะมีความเกรงกลัวกันหรือยังไงฟังจากทนายอั๋นนะน้องไบรท์
อืม
ทนายอั๋นเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นคนบอกว่ายังไง ขอให้สวอิสระมาร่วมลงชื่อเถอะ อยากเห็นสวแสดงความกล้าหาญ อย่าไปกลัวสวเสียน้ำเงินจะเอาคืน
อืม
นี่ฮะท่านผู้ชม คือเข้าใจว่าแกคงไปได้ข่าวมาว่าถ้าเกิดไปร่วมลงชื่อนะสวเสียน้ำเงินเอาคืน
คือ
อาจจะมีการมาตรวจสอบมาตรฐานจริยธรรมของคนที่ไปให้ตรวจสอบ
ใช่ คือเหมือนกับจะถูกเอาคืนในเงื่อนไขเรื่องการตั้งกรรมการมาสอบเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมอะค่ะ
ก็มองในมุมที่ว่าเดี๋ยวเกิดไปร่วมลงชื่อปุ๊บเดี๋ยวตัวเองจะโดนเช็คบินเพราะฝั่งนี้คุมองค์กรอิสระ แล้วสามารถจะให้คุณให้โทษอย่างนั้นเหรอ อ่ะย้อนไปฟังคุณนันทนาสักนิดนึงมีเสียงไหม
ร่างคำร้องแต่ที่ใช้เวลาในการที่จะดำเนินการเนี่ยอย่างที่บอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยร่างมาแล้วไม่มีข้อกฎหมายที่จะตามทันเรื่องนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่พบว่า มีพฤติกรรมอันไม่ชอบเนี่ยก็จะเป็นคนสองคนแต่ครั้งนี้เนี่ยมันมีจำนวนมากเกินครึ่งกฎหมายตามไม่ทันนะคะแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เราก็ต้องพลิกตำรากฎหมายสู้เหมือนกันก็เลยใช้เวลาแล้วก็วันนี้ก็จะ เริ่มกระบวนการในการที่จะ ล่ารายชื่อใช้กระบวนการอันนี้ซึ่งมันมันตรงแล้วก็เร็วที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าเส้นทางของเราเนี่ยมันจะราบรื่นเพราะอย่างที่ทราบว่า สมมุติว่าถ้าเราได้จำนวนสวครบยี่สิบเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะยื่นต่อ ประธานวุฒิสภาซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในห้าสิบห้าคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะไปยื่นกับใครเพราะว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าต้องยื่นกับประธานสภาที่เราสังกัดก็คือประธานวุฒิสภา นะคะนี่นี่ก็เป็น อีกขั้นตอนหนึ่งที่ก็ต้อง ลุ้นกันไปตลอดทาง
เขียนข้อกฎหมาย
ค่ะ
สองหาให้ได้ยี่สิบคนสาม มันต้องผ่านประธานไง
อืม
ประธานวุฒิ
ซึ่งประธานท่าน
ให้ประธานวุฒิส่งศาลรัฐธรรมนูญ
ท่านก็เป็นหนึ่งในห้าสิบห้าที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
แล้วประธานวุฒิจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ตัวเองหยุดทำหน้าที่เหรอ อ่าคุณธนาตั้งคำถาม อ่าทนายอั๋นมีเสียงไหม ฮะ ไม่มีไม่เป็นไร เพราะมีรายงานข่าวว่าเดี๋ยวสภาจะเปิดสมัยวิสามัญเนี่ย ก็ปรากฏว่าของวุฒิเนี่ย เขามีวาระ ยี่สิบเก้าเนี่ยจะเป็นเรื่องด่วนเกี่ยวกับพรกที่เกี่ยวกับ call center น้องไบรท์
ค่ะพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
สองฉบับ แต่วันที่สามสิบเนี่ยสำคัญมาก
จะเป็นวาระการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในกระบวนการที่สวพันธุ์ใหม่ต้องการให้หยุด
ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวกับองค์กรอิสระ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยจะมีการตั้งกรรมการวิสามัญมาตรวจสอบประวัติความประพฤติและจริยธรรม ของบุคคลที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นกกต.
หนึ่งคน
ให้เป็นศาลรัฐธรรมนูญ
สองคน
ให้เป็นอัยการ
หนึ่งคน
โดยกกต.หนึ่งคนเนี่ยเสนอให้ตรวจสอบประวัติคุณณรงค์กลั่นวาริน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ส่วนประเด็นตรวจสอบประวัติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองคนที่ถูกเสนอชื่อก็คือ
ร้อยตำรวจเอกสุธรรมเชื้อประกอบกิจอาจารย์คณะสังคมและมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
และ
คุณสราวุธทรงวิไลอธิบดีกรมการขนส่งทางราง
ส่วนอัยการสูงสุดเสนอให้ตรวจสอบประวัติ
คุณอิทธิพรแก้วทิพย์ท่านรองอัยการสูงสุดค่ะ
นี่ ก็แปลว่าถึงที่สุดตรวจสอบประวัติเสร็จ จะต้องเข้าที่ประชุมวุฒิสภาต่อไป เพื่อเห็นชอบ นี่คือความสำคัญว่าวุฒิสภาชุดนี้เนี่ย มีหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระ กกต.ศาลรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งอัยการ และที่สำคัญในวันเดียวกันนั้นเนี่ย วาระอันนี้เห็นชอบเลย แล้วปปชทีเดียวสามคนเลยน้องไบรท์
วาระให้ความเห็นชอบ
เห็นชอบเลยนะหมายความว่าถ้าเห็นชอบวันนั้นปุ๊บมาเป็นปปชเลย
เป็นเลยค่ะ
หรือถ้าไม่เห็นชอบก็จะไปหาใหม่
ค่ะ
เอาก็แปลว่าสวเนี่ยจะเป็นคนเห็นชอบสามท่านประกอบที่ถูกเสนอมาเนี่ย
ประกอบไปด้วยหนึ่งคุณประกอบลีนะเปสนันอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา
อืม ท่านที่สอง
คุณเพียรศักดิ์สมบัติทองอธิบดีอัยการสำนักงานคณะกรรมการอัยการ
ท่านที่สาม
คุณประจวบตันตินนท์อดีตผู้บริหารบริษัทมหาชน
เอ่อ มันก็อาจจะมีข้อครหา อันนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกในแง่ข้อครหาซึ่ง มันก็อาจไม่ได้เกิดขึ้นหรอกแต่จะครหาไหมว่าเออถ้าโหวตผม เดี๋ยวผมจะปกป้องท่านนะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาครหา ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นหรอก ใช่ไหม มันครหาได้เนี่ยว่าอาถ้าเกิดโหวตไปเป็นนะ ถึงเวลา จะจะดูแล
อืม
มันครหาไง นี่ไงถึงเห็นความสำคัญของประเด็นเรื่ององค์กรอิสระ ที่จะต้องผ่านความเห็นชอบของสวซึ่ง ส่วนใหญ่ ก็จะเข้ามาตรวจสอบทั้งนั้นเลยน้องไบรท์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปปช อาจตรวจสอบอา ทั้งฝั่งของสวเองและฝั่งที่สวไปร้องให้ตรวจสอบ
อืม
อย่างที่โดนขอให้ตรวจสอบล่าสุดคืออธิบดี ดี เอส ไอ กับคุณทวีสอดส่อง
ค่ะ
ที่ไปคดีพิเศษน่ะ คดีหัว แม้กระทั่งที่คุณณัฐพรที่ไปยื่นเนี่ยท่านผู้ชม ก่อนหน้าไปยื่นอัยการสูงสุดเพื่อส่งสารรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องหัวเนี่ย
อืม
สวก็เป็นผู้เห็นชอบอัยการสูงสุด
อืม
กกตเนี่ย
อืม
อย่างกกตเมื่อวานก็ยังเพิ่งยื่นหนังสือขอให้กกต สั่งยุติการทำหน้าที่ของอนุกกตเอง ของกกตที่ตั้งมาเองเนี่ย อนุสืบสวนไต่สวนคณะยี่สิบหกสวท่านเหล่านี้เนี่ยบอกว่าไม่ชอบธรรมทำผิดกฎหมาย และอาจจะดำเนินการกับคนที่เอาหมายไปปิดแบบเปิดเผย และให้สื่อสารมวลชนมานำเสนอให้เกิดความเสียหายกับบรรดาสว ระบุข้อกล่าวหาและตัวบุคคลเนี่ย ว่า หนึ่งห้าเจ็ด นี่จะเป็นคดีเห็นไหม
อืม
มันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ย ท่านี้ วันที่สามสิบเนี่ย ถ้าวันนั้นยังโหวตไป แล้วก็ปรากฏว่าปปชสามท่าน ท่านคงจะทำหน้าที่ตรงไปตรงมาแน่นอนแต่มันจะมีข้อกล่าวหาถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ไปสามคนในปปชเนี่ย สำคัญมาก
อืม
ตั้งสามคนในเก้าคนเนี่ยไม่รู้ปัจจุบันมีอยู่กี่คนเนี่ย
อืม
อ่าท่านประธานปัจจุบันก็ยังมีข้อกล่าวหาอยู่เกี่ยวกับที่มีคลิป
กับท่านวันนอร์
ไปพบกับท่านมนอ
ค่ะ
ซึ่งพรรคประชาชนเขายื่นให้อาจารย์วันนอเนี่ยนะประธานสภาส่งไปตรวจสอบ ถึงศาลฎีกา ประธานยังไม่มีความคืบหน้าเลย เพราะประธานเป็นผู้ที่อยู่ในคลิป
ค่ะ
เนี่ย มันจะวนอยู่อย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมนึกภาพออกไหม อ่าเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ ย่อมจะเป็นเรื่องร้อนแรงต่อเนื่องเลย